มาแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว สดชื่นครับ เย็นสบาย ที่วัดหนองอ้อ ไปไหว้พระนะครับ ไหว้พระองค์ใหญ่ ด้วยตาดีเห็นบ่ครับ พระได้ครับนี่ เห็นบ่ครับพระได้ครับผู้ใดตาดี ตาดีบ่ดีเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับผู้ใดตาดีก็เบิ่งเอา เนี่ยเย็นเย็นบ่เย็นนะครับเบิ่ง มอดขึ้น นู่น
มือกล้องพึ่งว่าง มือกล้องพึ่งว่าง
เป็นอย่าง
มาสาย โอ้ยติดยังครับ
ว่าได้ทางมาเถอะวะ ทางมาปานนี้แคปเอาเด้อ
อย่าขโมยไฟแช็กเขากลับบ้านนะ
ที่ยัง
ยัง
โอ้
แท็กพร้อมแท็กพร้อมแล้วแท็กพร้อม
เลือดไหล
ผ้าใหญ่ครับผ้าใหญ่
ร้อยหนังกันเว้ยมานี่แม่ นี่ออกมันก็ได้ผัวกับผัวพี่บาทเลย
ว่าเลยวะ ว่าโชคดีมีใจด้วยแก้ว
ถ้าจะถูก
<laughs>
ถ้าจับถูก
ยัง
ไปเนี่ย
เดี๋ยวมึง
วิดีโอได้วิดีโอได้
มึงหาจะถูกอ่ะ
มึงหาจับถูกดู ตายตายอาชีพเก่า
อย่าพูดอย่างนั้น
ตาย จับกาแฟขึ้นบ่ได้
ใครตัวขโมยจุดกับไฟขวมหัวลงสิ มาได้อพี่น้อง พี่น้อง
น้องฟองไป
พี่น้องปองไป
เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้ดู
โอ้โหจริงจังขนาด แก้ว โอ้โห
บ่ออกฮอดข้างนอก
ขี่บาปไปรีบาซุ่มนี่ ไหว้พระขอพรครับ
เย็นมาวัดมาบ้านนะ
เอาสต็อปไปก่อนบ่ได้บ่นี่
ได้
บ่สต็อปแล้วเอาลงเบิดนี่แหละ
อันนี้มันหน่วยอย่างวะ
นะครับผมพี่ใหญ่นะครับ ใหญ่จริงนะครับ
วันนี้เรามาเทปูนที่วัดหนองอ้อนะครับ นี่ก็มาไหว้พระก่อนกลับนะครับ วันนี้ ขอบุญกุศล <laughs> บุญกุศลหนุนนำ ให้เฮงๆรวยๆมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ได้ขอให้โดน
ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ปังปัง
อย่าจูดดากกันเด้อ
อันนี้ ต้องมีเนาะยืดออกอีกเนาะ ยืดออกอีก
เออเดี๋ยวถือรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวขอไปเฮ็ดให้เพิ่นอยู่
ถ่ายรูปอันนี้แบบให้ลูกค้าเต็ม
นี่ก็ต้องเฮ็ดเป็นในภาคไหนก็ได้
หาอะไรอ่ะ
ติดอยู่เลย
มันชื้นอยู่โดนฝน
เทียนกระดับไปแล้ว
ดูนะเผื่อเลขออกมาบนทูป
<laughs>
ถอยรถมา โตตรงๆอ่ะ ยากมัน
คนบาปจุดเทียนก็ยังบ่ติดอยู่
โอ้ยลม ใจเย็น
ไม่ติดหรอก
ไม่ หน่อยจะมาถ่ายเอาตากันค่ะ
ครับไหว้พระก่อนกลับบ้านนะครับ ขอให้ ปังปัง
อย่าตดนะครับผม
พี่ โอ้ โหพับเพียบใส่เลยเว้ย
ไม่ใช่ว่าสองคนนั่งอิงนั่งเห็นยังทำอะไรกัน
วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
หลวงพ่อนี่
พี่น้องเอ้ย
ไทยเห็น
ทุ่มทุนสั่งพี่น้อง
ไอ้บ่
<laughs>
เออ สอง โอเค